ครับตอนนี้ทุกคนกำลัง ต่อสู้กับล้อรถครับ ต่อสู้กับล้อรถ งานก็งอกครับ
อันนี้ ต้องยกเดินเลยเดินเลย เดินมาให้หมดเลยเดินมาตู้ ไวเลยพี่ เดินเนี่ยเดิน
เดินถอยหลัง วางลงวางลง
ต้องเอามือไปนู่นกดลงอ่ะ เอามือไปฝั่งนู้นกดฝั่งนู้น กดเลยกดเลยพ่อ
นี่ครับเราจะหมุนอย่างนี้นะครับเทคนิคเขานะครับ เทคนิคของช่างปุ้มนี่คนแล้วล้อลอยแล้วเดินมาเลยครับเดินมาเลยนะครับ
ไปเดินเลย ถอยหลัง ถอยหลังมาเลย
ถอยหลัง อ้าวไม่ได้อย่างนั้นครับไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างที่ใจเนี่ยครับ นี่ครับงานงอกแล้วครับ ทุกคนเริ่มกังวลครับทุกคนในทีม
ถอยหลังมาเลยถอยหลังมาเลย
เริ่มตึงเครียด นี่ครับบอกให้ถอยหลังไปเลยครับนี่ครับโอ้เริ่มเข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้วครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เริ่มเข้าแล้วครับนี่ฝีมือ
ไปเลยไปเลยไปก่อน
ช่างต้น
ยกก่อนยกก่อน
ฝีมือหัวหน้าต้นครับทุกคนเริ่มช่วยกันอย่างขมักเขม้นครับ ผมมาถ่ายคอนเทนต์ครับ
มาแล้วไปเอามือไปนู่นเลยยกมันสูงขึ้นเลยจะได้ยกสายเลย สายตรงนี้ให้เข้าด้านนั้นเหมือน
เดี๋ยวแมคโครมาแล้วครับแมคโครมาแล้วครับ
ตรงนี้ตรงนั้นพอตรงนั้น
ต้องระวังตัวนะครับ นี่ครับนั่นล่วงแล้วครับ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  ล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับอันตรายอันตราย อันตรายนะครับอันตราย เขาไม่สนใจเรานะครับเราบอกว่าให้ดู ตาม YouTube
ลงสิครับ
อันนี้น่าจะยกได้หมดตรงกลาง ยกตรงนั้นแล้วก็เดินหน้า
ลองเดินหน้าก่อน
กำลังชุลมุน
ลองถอยหลังถอยหลังก่อน เออเดินด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย พอก่อนพอก่อนดึงอันนี้ได้นี่จากนี้ให้ก่อน มันหย่อนแล้ว
ช่วยกันเร็วงั้นช่วยกันเร็ว
เดิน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  แยกเดินเหมือนเมื่อกี้ค่อยๆเดินอ่ะ ยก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 ขึ้นค่อยๆเดินขามันอ่ะ โอเคเดินเลยเดินเลย นั่นแหละเดินเลยไม่ไปหรอก
กระแทกตรงนั้นเข้าหน่อยพี่หนึ่ง กระแทกตรงโซ่เข้า กระแทกช่วย
เดินเดินเดิน มันตึงเหรอ จริงๆโคมันต้องหย่อนนะ
นี่ครับ ใกล้จะเข้าแล้วครับผม ครับโดยทีมงานช่างคุณภาพ ลูกค้าสาบส่ง
เดินหน้าเลยเดินหน้าเลยเดินหน้าเลยเดินหน้า
ครับ ทีมงานคุณภาพแต่ลูกค้าสาบส่ง บายช่างหนึ่ง นี่ครับ ใกล้จะเข้าแล้วครับทุกคน
ลงมาดูก่อน
ใกล้จะเข้าแล้วครับทุกคน ตอนนี้ครับช่างต้นลงมาดูแล้วครับ ช่างต้น ต้นเนาะครับคนนี้ คือต้นเนาะ
ไอ้หลุดนิดเดียวเอง
น้ำมันไฮดรอลิกมาเติมก่อนแล้วค่อยเดินไปนู่น
เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย
น้ำมันเหลือเยอะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ครับน้ำมันรั่ว
ถ้าเซซี่ล่ะ
เต็มพื้นเลยครับนี่ไม่ใช่น้ำมัน ข้าวมันไก่นะ
ไปยืดได้ไปกันยืดได้
ก็จะเข้าได้ครับ
จะมาอะไรคนเล่นเลยเหรอลูกพี่
มันไม่ได้รั่วใส่นะมันแตกแค่มันก็ต่อมันสนิม
เท่าไหร่ ครับผม ถ้าเซซี่เท่าไหร่ น้ำมันไฮดรอลิกครั้งนึง
ขับกระบะไปเลยขับเป็นไหม
คืนมานี่งานเข้าเลยนะ <laughs> ยังไม่ออกงานเลย
นี่นะ เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับรถแมคโคร เก่าแล้ว การบำรุงรักษาเป็นไปได้ยาก
มันต้องตึงเพชรจังเลย
มันหย่อนทุก